นี่คือรายการสอบถามคนใน Sword Art Online นะคะ นี่คือ คิริโตะบราวบราวนะครับ ส่วนนี้คือยุยจังบ้า ยุยจังเคซี่นะครับ ก็คือยุยจังบ้านะครับ ส่วนนี้นะครับ น้องเราเป็นยุยเหมือนกันนะครับ ยุยหน้ายักษ์ครับ อันนี้ยุยบ้านะครับ อันนี้นะครับคิริโตะปกติมันจะผอมแต่นี่อ้วนอย่างกับหมูนะครับ ซึ่งเอาขานั้นไปทำขาหมูได้เลยนะครับ นี่ครับ นิสัยของเขาน่ะเหรอ กินนอนขี้จบครับ <laughs> อาบน้ำเหรอ ไม่ต้องหรอก ส่วนคนนี้เหรอ ไม่ได้อาบน้ำมาสิบปีแล้ว นะ น่าสงสาร <laughs> อ๋อ มา มาดูน้องสุภาพบุรุษของเราอ่ะเอา <laughs> นาง ยิ้มมา ไม่ให้พี่ตาถ่ายรูปอ่ะ <laughs> น้องคนนี้นะครับ ชอบเก๊ก เก๊กหล่อน่ายักษ์นะครับ นี่แหละครับ ฉายาน่ารักฟุ้งฟริ้งนะครับ เออ รู้ฟังแล้วเหรอเลย เต้นเหรอเต้น เออไม่จริง น้องเหิดวันนะ นี่นะครับ เป็นพี่ แต่ว่าทำตัวเหมือนน้องเลย เราเรามาดูปลาวาฬเกยตื้นกันดีกว่า <laughs> ดูครับ ท่านอนของเขาจับมาก <laughs>